การป้องกันการพลัดตกหกล้มถือเป็นประเด็นสำคัญในการดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีปัญหาภาวะระบบต่างๆ ดังนั้นเพื่อให้การดูแลผู้ป่วยอย่างปลอดภัยและลดภาวะแทรกซ้อนขอเชิญรับชมกรณีตัวอย่างกันค่ะสวัสดีค่ะคุณเทิดศักดิ์เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีนักเรียนพยาบาลนะคะมาช่วยดูแลนะคะวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
นอนไม่ค่อยหลับครับ
อืมนอนไม่ค่อยหลับเนาะอะค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนพยาบาลนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะดิฉันนักเรียนพยาบาลอมิตาพิมพ์สว่างชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะ ดิฉันนักเรียนพยาบาลสุภลักษณ์ เภาบุตรชั้นปีที่สองค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวช่วงเช้านะคะจะเป็นนักเรียนพยาบาลสุภลักษณ์ช่วยดูแลคุณลุงนะคะแล้วก็เดี๋ยวอมิตาเดี๋ยวไปเตรียมยากับครูนะคะ
ค่ะ คุณลุงเมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอคะ
ครับผม
ค่ะแล้วทานข้าวได้ไหมคะเมื่อเช้า
ทานไม่ค่อยได้
คุณลุงอยากลองลุกนั่งดูไหมคะ เดี๋ยวหนูปรับหัวเตียงขึ้นให้นะ
ครับ
ค่ะพอดีไหมคะคุณลุง
พอแล้วครับ
พอแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลุง มีอะไรเรียกหนูได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ย
คุณลุง คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ อาจารย์คะ อาจารย์คะ ผู้ป่วยตกเตียงค่ะ คุณลุงลุกไหวไหมคะ
คุณลุงค่อยๆนะคะค่อยๆเดี๋ยวอ่านักเรียนเดี๋ยวช่วยกันพยุงเนาะค่ะค่ะคุณลุงค่อยๆลุกนะคะคุณลุงคะเดี๋ยวค่อยๆนั่งเนาะค่อยๆนั่งค่ะคุณลุงมีแผลหรือว่ามีปวดตรงไหนบ้างไหมคะ
เดี๋ยวค่อยๆลุกนะคะ
อ๋อมันเจ็บข้อศอกครับเวียนหัว
เวียนหัวนักเรียนเดี๋ยวปรับเตียงนะค่ะคุณลุงเดี๋ยวให้คุณลุงนอนพักก่อนอย่าเพิ่งลุกนะคะเดี๋ยวจะล้มอีกนะคะ
ครับ
ปัจจุบันผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยสูงอายุ ซึ่งมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งนำไปสู่สาเหตุการพลัดตกหกล้มตามมาได้ เช่น พื้นลื่น สะดุดสิ่งกีดขวาง พื้นต่างระดับ หน้ามืดวิงเวียน สวมรองเท้าไม่เหมาะสม หลังเกิดอาการพลัดตกหกล้ม อาจทำให้เกิดอาการฟกช้ำ รองลงมาคือปวดหลัง และหากมีความรุนแรงมากขึ้น อาจทำให้เกิดกระดูกหัก พิการและเสียชีวิตตามมาได้ค่ะ กลุ่มผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้แก่ ผู้ที่มีแขนขาอ่อนแรง วิงเวียนศีรษะ ความคิดความจำบกพร่อง สายตาพร่ามัว มองเห็นภาพไม่ชัด การป้องกันการพลัดตกหกล้มได้แก่ การเปลี่ยนท่าขณะนั่ง ยืน หรือเดิน ควรทำช้าๆ ไม่เร่งรีบ รองเท้าที่เหมาะสมและปลอดภัย ควรมีขนาดที่พอดี มีดอกยางกันลื่น และมีสายรัดด้านหลัง ไม้เท้าและอุปกรณ์ช่วยเดิน ต้องไม่ชำรุด สังเกตพื้นต่างระดับ พื้นเปียก ในผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว หรือมีภาวะสับสน ควรยกไม้กั้นเตียงขึ้นทุกครั้ง การพลัดตกหกล้มนะคะ ทำให้เกิดการบาดเจ็บทางด้านร่างกาย นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบทางด้านจิตใจ ทำให้เกิดความกลัว ความวิตกกังวล รวมถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่สูงขึ้น และภาระในการดูแลที่เพิ่มขึ้น การพลัดตกหกล้มสามารถป้องกันได้หากเรามีความระมัดระวัง ปฏิบัติตามคำแนะนำ ไม่ประมาท ตามหลักของ Patient Safety เพื่อให้ผู้ป่วยมีความปลอดภัยค่ะ
สรพ มุ่งเห็นสถานพยาบาล สู่มาตรฐานสร้างสรรค์เพื่อพัฒนา สนับสนุนส่งเสริมก้าวไปข้างหน้า ขับเคลื่อนคุณค่าสู่เป้าหมายด้วยความมุ่งมั่น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวงล้อคุณภาพ เพื่อเธอได้ทราบมองเห็นตัวเองในนั้น ค้นเจอความเสี่ยง เปลี่ยนแปลงปรับปรุงสร้างสรรค์ ให้ทุกทุกวัน นั้นคือโอกาสพัฒนา เมื่อกระบวนการนั้นดี มีมาตรฐานวางใจ มีรอยยิ้มสดใสอุ่นใจประชา ระบบสุขภาพง่ายและงามนำพา สรพปรีดารับรองว่ามีมาตรฐาน